สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวสุรินทร์พาม่วนนะคะ ก็คือวันนี้เราพาวิลเลียมนะคะ มาเก็บผลไม้นะคะ เก็บแอปเปิลกัน จะเป็นยังไงไปดูด้วยกันเลยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า และช่วงนี้นะจ๊ะ ต้นแอปเปิลก็ดกมากๆ แล้วก็มี หล่นเต็มใต้ต้นเยอะแยะเลย แล้วเราก็อดใจไม่ไหวเราก็ต้องมาเก็บมัน เพราะว่าวิลเลียมชอบกินมาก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 ที่สุดค่ะ ส่วนคนที่นี่นะคะ เขาจะปลูกต้นแอปเปิลไว้ แต่ว่าเขาไม่ค่อยกินกันจ้า เพราะว่า บางคนเขาก็เอาไว้ประดับบ้านนะคะ แต่สำหรับเราแล้วมันมีประโยชน์ค่ะ เอามาถนอมอาหารได้นะคะ เอามาทำพาย เอามาทำน้ำ apple cider นะคะ แล้วก็เอามา หั่นหั่นหั่นแล้วก็ตากแห้งหรือไม่มาทำแยมก็ได้นะคะ มีประโยชน์หลายอย่างจ้า ซึ่งช่วงนี้นะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะมีใบไม้ร่วงนะคะ แล้วผลแอปเปิลก็ร่วงหล่นเต็มกองเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ บางทีนะคะ บางคนเขาก็เอาไปเก็บเก็บเก็บแล้วเขาก็เอาไปทิ้งไว้ในป่าให้กวางกินนะคะ ให้เรนเดียร์กิน ให้กวางมูสกินนะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ แอปเปิลที่นี่จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์เล็กๆนะคะ พันธุ์นี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย กินคล้ายๆพุทราบ้านเราเลยจ้ะ กรอบอร่อยหวานโอ้ยสุดยอดเลยค่ะ ส่วน อีกพันธุ์หนึ่งจะเป็นพันธุ์หน้าหนาวสีเขียวก็จะกรอบมาก และอีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นสีแดงก็จะมีความเนื้อทรายนิดนึงค่ะ แต่ว่าอร่อยเหมือนกัน มีหลายพันธุ์มากๆเลย แบบนี้คือลูกดกเกินต้านไม่ไหว ดกมาก กรอบมากจ้า
โอเค
เก็บแอปเปิ้ล เก็บแอปเปิ้ล
Look at this one, it's beautiful.
Yeah, this one.
What else you want? Oh, look beautiful. I can care. Oh, look here, man. The red because have sun. Enough. This look beautiful girl.
อืม มืดมากๆ มองเห็นไหม แอปเปิ้ล เราได้เต็มตะกร้าเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะ น่าทานกันไหมคะ ยังไงขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีและบ๊ายบายทุกคนค่ะ